ขอคนละ1ไลค์1แชร์เดี๋ยวไปกันไวๆเลยนะครับกับแสงอรุณออโต้คาร์ให้คุณมากรถมือสองวันนี้บัตรประชาชนใบเดียวออกรถได้เลยนะครับ MG3 ผ่อน 3,000 MG ZS 279 พอผ่อน 5,000 ตลอดสัญญา 6 ปี 72 งวดตัวนี้ซันรูฟท็อปสุดนะ 199,000 บาทแจ๊สผ่อน 3,000 และโคโลราโดคันนี้ผ่อน 3,000 179,000 บาทเอารถไปอีก10,000 169,000 บาทแม็กใหม่ยางใหม่ล้อเวลมิลาผ่อน 2,000 ล้อแม็กใหม่ยางใหม่ใส่เวลให้แล้วนะแอททาดปี 14 159,000 บาทผ่อน 2,000 อเมร่า 129,000 บาทนิสสันมาร์ช 129,000 บาท ชุดเนี้ย5คันเนี่ยผ่อนเดือนละ 2,000 บาทตลอดสัญญาออกรถ 7 บาทรีบมาเลย 439,000 บาทผ่อนเดือนละ 8,000 ผ่อน 5,000 299,000 บาทตัวแบบนี้หน้านี้เลยนะยกสูงแบบนี้ผ่อน 3,000 บาทตลอดสัญญา 199,000 บาท249พอ4ประตูผ่อนเดือนละ 4,000 ปลาย 149,000 บาทผ่อน 3,000 คันไหนชนหนักจมน้ำรับซื้อคืนเลยรับซื้อคืนเต็มราคาขายนะครับ 639,000 บาทผ่อน 10,000 189,000 บาทปี 16ผ่อน 3,000 วันนี้ไม่รู้จะไปไหนมาหาเทพมีน้ำมีขนมทานฟรีนะครับเด็กๆมีของเล่นแจกให้นะครับออกรถ7 บาทนะครับวันนี้เอกสารไม่ครบเอาบัตรประชาชนมาใบเดียวกับเงิน7 บาทเซ็นสัญญาได้เลยปาเจโร่ 599,000 บาทครับ จัดไปเลย 990,000 บาทครับผ่อนเดือนประมาณ 18,000 ป้ายแดง4 ล้าน 339,000 บาทครับผ่อน 6,000 บาทตลอดสัญญาครับมิลานปี 13คันนี้ 149,000 บาทผ่อน 2,000 129,000 บาทผ่อน 2,000 และคันนี้นิสสันอเมร่า 129,000 บาทผ่อน 2,000 ที่เห็น 5 คันนี้นะทั่วประเทศมีหมดไปที่ไหนใกล้ไปได้เลยเชียงใหม่พิษณุโลกนครสวรรค์ตรังภูเก็ตสุราษฎร์ขอนแก่นชลบุรีพัทยาโคราชสระบุรีอุบลนครปฐมอยุธยาและสมุทรสาคร 3-4 สาขาตรงนี้และกรุงเทพรังสิตสวนหลวงร9ลาดกระบังแบบนี้มีหมดผ่อน 2,000 บาท เข้าไปได้เลยหรือมาที่นี่ก่อนแล้วเดี๋ยวเปิดแคตตาล็อกให้ดูชอบรถพิษโลกเอารถพิษโลกมาส่งให้ชอบรถเชียงใหม่เอารถเชียงใหม่มาส่งให้ครับพี่ ไม่ต้องกลัวรับประกันโครงสร้างลูกค้าซื้อรถที่เทพชนหนักจมน้ำรับซื้อคืน MG 399,000อ่ะขึ้นมาขยับ 3,000 MG 3ปี 19ป้ายแดง 4-5 แสนเนาะ 5-6 แสนเนาะวันนี้เหลือ 199,000